ผู้ชมถ้ายังจำกันได้เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีอุบัติเหตุทางการเมืองนะฮะที่ทำให้คุณแพทองธาร
ค่ะ อืม
ต้องพ้นจากตำแหน่งไปด้วยการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญด้วยคลิปเสียงอังเคิลเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้มีการฟอร์มรัฐบาลขึ้นมาแต่เราก็ต้องบอกว่าในมุมพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็เข็ด
ค่ะ ค่ะ อืม
เข็ดเพราะว่าตอนที่จะตั้งรัฐบาลตอนแรกเซ็น เอ็ม โอ ยู
อืมๆ
ผลปรากฏ เอ็ม โอ ยู แหก
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ยใครที่จะให้พรรคประชาชนโหวตให้ต้องเซ็น เอ็ม โอ เอ
อา
ถามว่าทำไมต้องเป็น เอ็ม โอ เอ เพราะ
อืม
เอ็ม โอ เอ มันมีผลทางกฎหมาย
อา
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าพอพรรคภูมิใจไทยเนี่ยกับพรรคประชาชนยอมเซ็น
ค่ะ
เอ็ม โอ เอ กัน
อืม
ก็เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นดีลการเมืองหรือเปล่ามันเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือเปล่าจนทำให้พันเอกเขตรัฐเนี่ยนะฮะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ผลปรากฏก็คือว่ามันมีข่าวออกมาก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้เนี่ยไม่รับคำร้อง
อืม
ในเรื่องของการเซ็น เอ็ม โอ เอ นะฮะบอกว่าผู้ร้องก็คือตัวพันเอกเขตรัฐเองเนี่ยไม่พลเอกรัฐเขตนะขออภัยนะพันเอกรัฐเขตไม่มีสิทธิ์ในการยื่นในเรื่องนี้
ค่ะ
เรื่องนี้ต้องไปดูกันนะฮะเพราะว่าทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมีการประชุมวินิจฉัยในกรณีที่พันเอกรัฐเขตแจ้งจำรัดนะฮะขออภัยนะฮะอ่านผิดไปตั้งแต่ต้นต้นโปรยเลย คือพันเอกรัฐเขตแจ้งจำรัดครับผู้ร้องเนี่ยขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณากรณีที่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้ถูกร้องและคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะฮะ ร่วมกันจะทำบันทึกข้อตกลงซึ่งเป็น เอ็ม โอ เอ นะฮะเป็น Memorandum of Agreement
อืม
ซึ่งไอ้ตรงนี้พอมันมีผลทางกฎหมายเนี่ยก็เลยมองว่าเอ๊ะกฎหมายซ้อนกฎหมายแบบนี้มันจะขัดต่อกฎหมายสูงสุดซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญหรือไม่ บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็คือในข้อตกลงเนี่ยบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยคือย้อนความกันก่อนนะคือพรรคประชาชนจะโหวตเห็นชอบให้คุณอนุทินเป็นนายกแต่พรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลถือว่ามันฝ่าฝืนไหม
ค่ะ
ประพฤติมิชอบไหมในเรื่องของจริยธรรมซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเนี่ยต้องใช้คำว่ามติเป็นเอกฉันท์นะฮะ
อืม
เอกฉันท์โดยการที่ว่าไม่รับคำร้องในการวินิจฉัยเนื่องจากว่า ข้อเท็จจริงไม่ปรากฏว่าผู้ถูกว่าผู้ร้องฮะ ถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้อันเนื่องมาจากการกระทำของผู้ถูกร้อง
อืม
ข้อกล่าวอ้างนี้เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นในฐานะประชาชนเกี่ยวกับบันทึกข้อตกลงซึ่งเป็น เอ็ม โอ เอ เท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็มองว่าไม่ได้เกี่ยวข้องจึงทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่รับคำร้อง
อืม
แต่มันก็มีประเด็นว่า <coughs> ช่วงนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีจุดที่บางครั้งก็สร้างประเด็นทางการเมือง
ค่ะ
บางครั้งก็ไม่ได้สร้างความสงสัยเพราะด้วยบทบาทที่ผ่านมาเราก็มีการตั้งคำถามมาเยอะ
อา อืม
แต่ทีนี้พอเรื่องราวมันเป็นแบบนี้เนี่ย คุณอนุทินเขาว่ายังไงนะ
ค่ะ
นะคุณอนุทินเขาว่ายังไงนะเขาโอเคใช่ไหม
คุณอนุทินบอกว่าเล่นการเมืองมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว ก่อนหน้านี้มีแบบตัดพ้อเบาๆ ว่าแบบเหมือน
อ๋อ
เรื่องกรณีโดนสาดโคลนต่างๆ แต่ถ้าย้อนไปปีที่แล้วกรณี เอ็ม โอ เอ ก็คงน่าจะจำได้ที่มีการโยนถามมาเป็นคำถามจากพรรคประชาชนว่าใครผิดสัญญา
เออเป็นคำถามใช่ไหมเออ โอ้ยตายตายตาย
นะคะ
ยังไงยังไง
อ่ะ